มะพร้าวแก้วนิ่มเกรด เอ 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 ทำสดใหม่หอมหวานมัน ชิ้นโตเต็มคำ ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม ห่อละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ สี่ ห่อในราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากปกติราคา ห้าร้อยยี่สิบ บาท
เพจดังเผยคลิปเดือดค่ะ ทหารยูเครนโดนชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์อ้างกลัวโดนก่ออาชญากรรมหมู่แบบเมืองบูชา เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงและถกเถียงกันอย่างมากในโลกโซเชียลนะคะ นั่นคือเหตุการณ์ก่ออาชญากรรมหมู่ที่เมืองบูชาของยูเครน ซึ่งแม้ว่าจะยังหาหลักฐานไม่ได้ว่ารัสเซียเป็นผู้ลงมือกันทำดังกล่าว แต่สื่อตะวันตกต่างพากันลงประณามรัสเซียในทันที โดยทางด้านของรัสเซียค่ะ ก็กำลังสืบหาความจริงมาเปิดเผยให้โลกรู้ว่าเป็นฝีมือของกลุ่มทหารยูเครนโดยล่าสุดค่ะ เพจอย่าง World Update ก็ได้โพสต์รายงานถึงเหตุการณ์ทหารยูเครน โดนชาวบ้านเมืองหลวงรุมประชาทัณฑ์เหตุเตรียมจัดฉากสังหารหมู่ซึ่งอ้างอิงข้อมูลมาจากสื่อท้องถิ่นยูเครน อาร์ จี เคอร์ดี ซึ่งมีรายละเอียดว่า ภายหลังทางการยูเครนสั่งให้ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษซาฟารี และทหารรับจ้างอาซอฟของนาโต้ประหารชีวิตหมู่ชาวเมืองบูชา ที่ให้การสนับสนุนและไม่ต่อต้านทหารพันธมิตรรัสเซีย ในการตั้งฐานยิงปืนใหญ่ใส่กรุงเคียฟ เมืองหลวงของยูเครนโดยวิธีเคาะประตูบ้านเป้าหมายผูกผ้าขาวที่แขนและขาแล้วเรียกออกมาประหารชีวิตข้างถนนไปราว สี่ร้อย ราย เมื่อวันที่ สอง เมษายน ภายหลังกองทัพรัสเซียถอนทหารออกไปจากเมือง สาม วันแล้ว เรื่องแบบนี้แม้ทางการยูเครนจะจัดฉากให้สื่อตะวันตกประโคมโยนบาปให้รัสเซีย สั่งปิดทีวีให้เหลือช่องเดียวที่คุมข่าวได้ แต่สำหรับชาวบ้านในกรุงเคียฟแล้ว ความลับไม่มีในโลก เพราะเมืองบูชามีประชากรราว สามหมื่นห้าพัน คน การปิดปากทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้ ชาวบ้านในกรุงเคียฟจึงบอกกันปากต่อปาก จนรู้ทั่วว่าเป็นฝีมือทางการยูเครนเอง สร้างความชิงชัง และหวาดกลัวทหารยูเครนในหมู่ประชาชนอย่างมาก เป็นเหมือนคนละขั้วบวกลบส่วนชาวบ้านชานเมืองก็เจอทหารยูเครนกระทำอย่างป่าเถื่อนเมื่อมาตั้งฐานกำลังในหมู่บ้านใด ก่อนจะถอนกำลังออกไป ทหารและพวกอซอฟจะเผาและระเบิดบ้านประชาชนทิ้ง เพื่อถ่ายภาพไปเคลมสื่อตะวันตก โยนบาปว่าฝ่ายรัสเซียทำ ทั้งที่กองทัพรัสเซียไม่ได้มาใกล้แถวนั้นเมื่อทหารยูเครนหรือพวกอาซอฟเดินทางโผล่เข้ามาลับๆล่อๆถ่ายภาพในชุมชน อาคารอยู่อาศัย นี่คือลางร้ายหายนะสำหรับชาวยูเครนเพราะคือการเตรียมการเอาปืนใหญ่และอาวุธมาตั้งในระหว่างตึกอาคารอยู่อาศัยประชาชน เพื่อล่อเป้าจรวดกองทัพรัสเซียถล่มลงมา จากนั้นฝ่ายยูเครนก็จะมีการจัดฉากไปถ่ายอาคารเปรียบเทียบ before after เอาไปลงสื่อตะวันตก สร้างดราม่าขออาวุธ และขอเงินชาติยุโรปไปวันๆดังนั้นสิ่งที่ชาวบ้านจะป้องกันภัยร้ายมาสู่ตนเอง ครอบครัวและชุมชนได้ คือการรุมประชาทัณฑ์ทหารยูเครนหรือพวกอาซอฟ และขับไล่ไปให้พ้น แม้พวกนี้จะติดอาวุธสงครามมาข่มขู่ชาวบ้านก็ไม่กลัว ไม่งั้นจะโดนซ้ำรอยประหารชีวิตหมู่แบบชาวเมืองบูชาอีกสำหรับชาวยูเครนแล้ว รัฐบาลยูเครนเจ้าหน้าที่ยูเครนเอง และทหารรับจ้างนาโต้น่ากลัวกว่าทหารรัสเซียมากมายนัก ส่วนนายเซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนนั้น เขาไม่สนใจอะไรพลเมืองยูเครนอยู่แล้ว เพราะหาอาวุธหนักมาให้เขาทำสงคราม บอกสื่อว่านอนวันละสองชั่วโมง ส่วนเขาจะใช้สมุนไพรอะไรถึงตาแข็งสมองตื่นตลอดเวลานั้น ชาวยูเครนก็รู้คำตอบกันดี มีผู้นำแบบนี้ ชาวยูเครนสู้ต่อไปนะชนะแน่นอน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีสินค้าดีๆมาแนะนำอีกแล้วครับนี่ครับผมโอ้โหเป็นไงฮะหน้าตาน่ารับประทานเลยใช่ไหมครับนี่คือทองม้วนพริกเผาหมูหยองฮะขนาดหนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะครับเป็นสินค้าโอท็อปห้าดาวเลยนะฮะจากจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับคุณผู้ชมครับแป้งบางครับนุ่มละมุนลิ้นอย่างแน่นอนนะฮะและต้องบอกได้เลยว่าไส้หมูหยองนั้นจัดหนักจัดเต็มเต็มทะลุทองม้วนออกมากันเลยทีเดียวนะฮะบอกได้เลยว่าใช้วัตถุดิบคุณภาพนะครับมะพร้าวจากภาคใต้ครับคั้นกะทิสดวันต่อวันนะฮะแล้วก็สามารถเก็บได้นานแม้ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับและก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นของขวัญของฝากจากจังหวัดชลบุรีนั่นเองฮะคุณผู้ชมฮะราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ฮะซื้อสามกระปุกในราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทย้ำนะฮะซื้อสามกระปุกในราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมส่งฟรีไปเลย